สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Judge from Hell ผู้พิพากษาจากนรก ในตอนที่ แปด วันรุ่งขึ้น ผู้กำกับก็ได้มีการสั่งให้สอบสวน เรื่องการหายตัวไปของหัวหน้าทีมพระเอก ทว่าทีมที่ได้รับผิดชอบคดีนี้กลับไม่ใช่ทีมของพระเอก โดยอ้างว่าจากสภาพอารมณ์ของพวกเขาในตอนนี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถสืบสวนอย่างเป็นกลางได้ พร้อมสั่งให้พวกเขาจดจ่ออยู่กับคดีที่ทำอยู่ก็พอแล้ว เย็นวันนั้น พระเอกจึงได้ไปพบสามีของหัวหน้า ทำให้เขาได้รู้ความจริง ว่าหัวหน้ากำลังตามสืบเรื่องคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจในอดีตอยู่ เพราะคนร้ายในคดีนั้นได้กลับมาแล้ว ซึ่งการที่สามีหัวหน้าให้พระเอกดูข้อมูลพวกนี้ ก็เพราะต้องการบอกพระเอกว่า หัวหน้าได้พยายามรักษาสัญญาที่เธอเคยให้ไว้กับพระเอกในฐานะตำรวจแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการให้พระเอกไขว้เขว และรับผิดชอบงานที่ทำอยู่ให้ดีในฐานะตำรวจ อีกอย่าง หัวหน้าก็ไม่ใช่คนที่จะถูกเล่นงานง่ายๆด้วย เรามาเชื่อแบบนั้น และรอคอยเธอกลับมากันเถอะนะ วันรุ่งขึ้น พอพระเอกกลับมาถึงบ้าน เขาก็บังเอิญเจอเข้ากับนางเอกที่กำลังจะออกไปทำงานพอดี นางเอกจึงได้สอบถามเรื่องหัวหน้าด้วยความเป็นห่วง พระเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอก็กลับมา แต่การที่ได้เห็นพระเอกซึมแบบนั้น มันก็ทำให้นางเอกรู้สึกกังวลแปลกๆ เธอจึงคิดที่จะใช้กระจกค้นหาหัวหน้าพระเอก ทว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนใจ เลือกที่จะเชื่อว่าเดี๋ยวเธอก็กลับมาแหละ เพราะพระเอกเชื่อแบบนั้น แต่ในตอนที่นางเอกกำลังลังเล ว่าจะโทรหาพระเอกดีไหม พระเอกก็ได้ส่งข้อความมาชวนเธอให้ไปพบใครบางคนด้วยกัน และนางเอกก็ไม่ปฏิเสธ พวกเขาได้มาพบจองซู ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานคนสนิทของลุงวอน เพื่อถามว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ที่ประธานชินบอกว่าลุงวอนติดหนี้พนันท่วมหัว ลุงก็เลยใช้การประท้วงหยุดงานเป็นข้ออ้าง ในการข่มขู่เอาเงินจากประธานชิน จองซูตอบทันทีว่าไม่จริงเลยสักนิด พระเอกก็เลยขอให้จองซูช่วยไปเป็นพยานในศาล แต่พอถึงวันจริง จองซูกลับมาช้าถึงหนึ่งชั่วโมง แถมยังได้กลับคำให้การ บอกว่าเรื่องที่ประธานชินพูดมานั้น เป็นความจริงทั้งหมด ทั้งเรื่องที่ลุงวอนติดหนี้พนัน และใช้การประท้วงข่มขู่เอาเงินจากประธานชิน อีกทั้งทางฝ่ายอัยการ ก็ยังคงไม่คิดจะคัดค้านอะไรเหมือนเช่นเคย ศาลนัดที่สองมันก็เลยจบลงแค่นั้น และพอพระเอกวิ่งออกมาหาจองซูเพื่อสอบถาม จองซูก็เอาแต่ร้องไห้ขอโทษ เย็นวันนั้น นางเอกได้มาทานอาหารร่วมกับสสจอง แท็กอู และพ่อของประธานชิน นางเอกก็เลยถามถึงเรื่องการซื้อตัวพยานขึ้นมา แท็กอูจึงบอกว่า แค่เห็นเงินไม่กี่แดงวางอยู่ตรงหน้า พวกนั้นก็ยอมทิ้งศักดิ์ศรีและจิตสำนึกไปหมดแล้ว นั่นแหละคือลักษณะพิเศษของคนจน และดูเหมือนว่าชายที่นั่งอยู่ทั้งสามคน ก็มีความคิดที่ไม่แตกต่างกันเลย คิดไปว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง นางเอกก็เลยเอออไปชวนชนแก้วยินดีให้กับการพิจารณาคดีที่กำลังจะประสบความสำเร็จ ต่อมาขณะที่นางเอกกำลังนั่งเซ็งกินแซนด์วิชอยู่ที่มินิมาร์ท เกโมลีก็ได้เข้ามาบอกนางเอกว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจที่เกิดขึ้นในอดีตมีผู้รอดชีวิตอยู่หนึ่งคนและคนคนนั้นก็คือพระเอกซึ่งดูเหมือนว่าการที่เกโมรีบอกนางเอกเรื่องนี้ก็เพราะต้องการกระตุ้นให้นางเอกแสดงอารมณ์ออกมา ทว่าก็ไม่ได้ผลเพราะนางเอกก็ดูนิ่งเฉยไม่ได้สนใจอะไร แต่ในใจลึกๆเธอกลับกังวลมากเธอก็เลยไปหาพระเอกเพื่อยืนยันเรื่องนี้ทว่าสุดท้ายเธอก็ไม่กล้าถามออกไป พระเอกจึงพูดขึ้นมาว่าไม่ว่าพรุ่งนี้เธอจะตัดสินคดีประธานชินยังไงก็ขอให้เธอทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะเขาเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นในวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่ดี เธอได้ตัดสินโทษประธานชินในข้อหาลักพาตัวและทำร้ายร่างกายลุงวอนแต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้ลุงวอนจบชีวิตตัวเอง ดังนั้นประธานชินก็เลยได้รับการลดโทษแบบรัวๆเหลือเพียงโทษจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีและทำงานบริการสังคมสี่สิบชั่วโมง ทำให้ครอบครัวลุงวอนถึงกับใจสลาย ลูกสาวลุงวอนจึงได้พยายามร้องไห้อ้อนวอนขอร้องให้นางเอกเปลี่ยนคำตัดสินจนสุดท้ายเธอก็เป็นลมไปต่อหน้าทุกคน ทำให้นางเอกรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมานิดๆแต่ก็พยายามหนักแน่นไม่แสดงออกอะไร หลังจากคำตัดสินถูกประกาศออกไป นางเอกก็ไม่รอดจะโดนสื่อโจมตีอีกครั้งและดูเหมือนว่ามันจะหนักขึ้นด้วย แต่สิ่งที่ทำให้นางเอกอารมณ์ไม่ดีจริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่คำด่าของคนภายนอกแต่เป็นสายตาของพระเอกที่มองเธอด้วยความผิดหวังตอนอยู่ในห้องพิจารณาคดีมากกว่า ก่อนผู้ช่วยจะมารายงานว่าอาการป่วยโรคมะเร็งของลูกสาวลุงวอนค่อนข้างหนักเอาเรื่องเลยตอนนี้เธอได้ถูกส่งตัวเข้าสถานพยาบาลของผู้ป่วยระยะสุดท้ายแล้ว แต่แล้วจู่ๆในคืนนั้นขณะที่หมอบอกให้ผู้เป็นแม่บอกลาลูกสาวที่ชีพจรกำลังค่อยๆอ่อนลงเป็นครั้งสุดท้าย จู่ๆลูกสาวก็ฟื้นขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์แถมชีพจรก็กลับมาเต้นเป็นปกติอีกต่างหากอีกทั้งเชื้อมะเร็งก็เล็กลงแล้วด้วยแถมตอนนี้พวกเธอนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาแล้วเพราะมีผู้หวังดีไม่ระบุนามมาบริจาคให้ และผู้หวังดีไม่ระบุนามคนนั้นก็คือทีมเก็บกวาดจากนรกเพราะพวกเขานั้นค่อนข้างสนิทกับลูกสาวลุงวอน แต่การที่เด็กสาวฟื้นขึ้นมาแบบนี้พวกเขาก็คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์เช่นกันคิดไปว่าอาจจะมีเทวดาแวะไปหาเธอก็ได้ ซึ่งดูเหมือนว่าเทวดาตนนั้นก็คือเทวดาที่อยู่ในร่างยายโอนั่นเอง และในที่สุดการลงโทษคนบาปที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ประธานชินกำลังสวดมนต์ภาวนาอยู่ในโบสถ์จู่ๆเขาก็ได้รับสายจากเด็กคนหนึ่งที่โทรมาล้อเลียนคิดว่าฆ่าคนตายแล้วไปสวดมนต์ในโบสถ์ก็จบงั้นเหรอ พร้อมบอกว่าเธอนั้นมีหลักฐานที่เขาเป็นคนจ้างวานฆ่าลุงวอนเพื่อล่อให้เขามาหาเธอที่สวนสนุกและกำชับให้เขามาคนเดียวไม่งั้นเธอจะโพสต์หลักฐานลงโซเชียลทันที ทางนางเอกพอเปิดประตูออกมาเธอก็ได้พบเข้ากับพระเอกที่ยืนอยู่หน้าห้องและได้ขอให้เธอไปคุยด้วย พระเอกรู้ดีว่านางเอกกำลังจะไปทำอะไรเขาจึงพยายามขอร้องให้เธอหยุดตรงนี้เถอะเพราะเขาไม่อยากจับกุมเธอด้วยมือตัวเองแต่หากเธอยังทำแบบนี้ต่อไปเขาเองก็ไม่มีทางเลือก นางเอกจึงได้พูดถึงฆาตกรต่อเนื่องเจที่สังหารทุกคนในครอบครัวพระเอกอย่างโหดเหี้ยมขึ้นมา เนื่องจากคดีหมดอายุความไปแล้วจะตามหาพาตัวหมอนั่นมารับโทษในศาลก็คงไม่ได้ ดังนั้นนางเอกก็เลยเสนอให้พระเอกเลิกตามไล่ล่าเธอแล้วมาร่วมมือกับเธอดีกว่าพร้อมสัญญาว่าเธอจะจัดการหมอนั่นแทนเขาเอง แน่นอนว่าพระเอกต้องปฏิเสธแต่ในตอนที่นางเอกกำลังจะเดินจากไป พระเอกก็ได้ดึงตัวเธอกลับมากอดไว้แน่นเขาได้กล่าวขอบคุณที่เธอเชื่อเขาและบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่ความผิดของเขา หลังจากพระเอกพูดจบนางเอกก็รีบผลักพระเอกออกคุณไม่โดนฉันตบก็บุญแค่ไหนแล้วคะฉันยอมให้เป็นของขวัญบอกลาหรอกนะ จากนั้นนางเอกก็รีบเดินจากไปทันที ต่อมานางเอกก็ได้มาที่สวนสนุกเพื่อเล่นสนุกกับประธานชเว โดยเริ่มจากบททดสอบภาพลวงตาตามปกติและต่อด้วยการเรียกสัตว์จากนรกออกมาวิ่งไล่ล่าประธานชเวไปทั่วสวนสนุกประธานชเวก็เลยหนีขึ้นชิงช้าสวรรค์ แต่นางเอกกลับทำให้ชิงช้าสวรรค์หมุนไปหยุดอยู่บนจุดสูงสุดก่อนเธอจะหายตัวไปโผล่อยู่ตรงหน้าเขาทำการอัดเขาแบบไม่ยั้งมือจากนั้นก็จบด้วยการใช้กริชปีศาจแทงแล้วประทับตาส่งวิญญาณคนบาปสู่ปรโลก แต่ในจังหวะที่นางเอกนำศพลงมาโยนไว้ตรงทางขึ้นชิงช้าสวรรค์นั้นพระเอกกลับปรากฏตัวขึ้นเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยทำให้นางเอกสงสัยว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง พระเอกจึงเปิดเผยว่าตอนที่เขากอดเธอเขาได้แอบติดเครื่องติดตามไว้บนตัวเธอด้วยทำให้เขาสามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด เป็นเหตุให้นางเอกโกรธมากและพยายามจะเดินเข้าไปแย่งโทรศัพท์จากพระเอก ทว่าพระเอกกลับปาผงกำมะถันที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงใส่เธอทำให้พลังปีศาจของเธอใช้การไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้พระเอกได้ไปเจอกับผู้ช่วยนางเอกที่โบสถ์แล้วผู้ช่วยก็ดันไปบอกพระเอกว่าผงกำมะถันสามารถแช่แข็งพลังของปีศาจได้สองชั่วโมง ท้ายที่สุดพระเอกก็เลยจับกุมตัวนางเอกได้สำเร็จ ทันใดนั้นเพื่อนในทีมก็ได้โทรมาแจ้งว่าตอนนี้เจอตัวหัวหน้าของเขาแล้วพระเอกก็เลยใส่กุญแจมือล็อกนางเอกไว้กับเครื่องเล่น จากนั้นเขาก็รีบไปทันที แต่พอพระเอกไปถึงจุดเกิดเหตุกลับได้พบว่าหัวหน้าเสียชีวิตไปแล้วทำให้เขาช็อกมากร้องไห้ออกมาอย่างหนักก่อนเขาจะสังเกตเห็นเข้ากลับตัวเจขนาดใหญ่ที่ถูกเขียนด้วยเลือดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศพเหมือนกับตอนที่พ่อแม่ของเขาถูกฆาตกรรมไม่มีผิด ย้อนกลับไปในตอนนั้นหลังจากหัวหน้าพระเอกกับสามีเธอได้รับการโทรแจ้งเหตุพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปตรวจสอบที่บ้านพระเอกทันที ทำให้หัวหน้าได้พบกับพระเอกที่นั่งกอดเข่าขดตัวอยู่ในห้องเพียงลำพังในขณะที่ข้างนอกยังมีศพของครอบครัวเขาอยู่ หัวหน้าจึงได้สัญญากับพระเอกว่าเธอนั้นจะต้องเป็นนักสืบที่เก่งๆแล้วจับตัวคนเลวคนนั้นมาชดใช้ในสิ่งที่ทำให้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอกับสามีก็ได้ตัดสินใจรับพระเอกมาเลี้ยงดูเนื่องจากพระเอกไม่มีญาติที่อื่นอยู่เลย ตัดกลับมาทางนางเอกตอนนี้พลังปีศาจของเธอก็กลับมาใช้การได้แล้วเธอก็เลยสามารถหลุดออกจากพันธนาการได้ ก่อนจะเดินไปเจอเข้ากับพระเอกที่เดินทางกลับมาถึงพอดีพระเอกได้ปาโทรศัพท์ลงพื้นแล้วนั่งลงใช้มือต่อยมันจนไม่เหลือชิ้นดีเป็นเหตุให้มือของเขาได้รับบาดเจ็บไปด้วยก่อนเขาจะนำโทรศัพท์มายื่นให้กับนางเอกด้วยมือเปื้อนเลือดที่สั่นละรัว นางเอกก็เลยใช้พลังของเธอทำลายโทรศัพท์จนแหลกเป็นเสี่ยงๆในพริบตา พระเอกได้ขอร้องให้นางเอกช่วยฆ่าฆาตกรต่อเนื่องเจให้เขาทีช่วยตามหามันและส่งมันลงนรกทีครับ แต่จู่ๆพระเอกก็เปลี่ยนใจเป็นขอร่วมมือกับนางเอกแทนเพราะเขาอยากฉีกมันไปชิ้นๆด้วยมือตัวเอง นางเอกจึงได้ปฏิเสธเพราะหากทำแบบนั้นพระเอกก็จะต้องลงนรกไปด้วย ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ไม่สนใจ หลังจากที่ผมฆ่าหมอนั่นได้แล้วคุณก็ฆ่าผมแล้วส่งผมลงนรกได้เลยถึงตอนนั้นผมจะยอมให้คุณฆ่าด้วยความยินดี นางเอกก็เลยยิ้มรับและขอให้เขารักษาคำพูดด้วย แต่ในตอนที่เธอกำลังจะเดินจากไปนั้นเธอกลับรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจขึ้นมาและครั้งนี้น้ำตาของเธอมันก็ได้ไหลออกมาด้วย ก่อนเธอจะหันกลับไปเห็นเข้ากับพระเอกที่กำลังยืนร้องไห้อยู่เช่นกัน ทำให้พระเอกได้เห็นเข้ากับน้ำตาของเธอ และตอนที่แปดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ